บันทึกผล วาดภาพแสดงลักษณะปรากฏ สัดส่วนของพื้นที่สว่างและพื้นที่มืดที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์จำลองที่ผู้สังเกตมองเห็นเมื่อดวงจันทร์จำลองอยู่ที่ตำแหน่ง กไก่ ขไข่ คควาย งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง และชอเฌอ ตำแหน่งกไก่ ดวงจันทร์แรม 15 ค่ำ ตำแหน่งขไข่ ดวงจันทร์ขึ้น 3-4 ค่ำ ตำแหน่งคอควาย ดวงจันทร์ขึ้น 7-8 ค่ำ ตำแหน่งงองู ดวงจันทร์ขึ้น 11-12 ค่ำ ตำแหน่งจอจาน ดวงจันทร์ขึ้น 15 ค่ำ ตำแหน่งฉอฉิ่ง ดวงจันทร์แรม 3-4 ค่ำ ตำแหน่งชอช้าง ดวงจันทร์แรม 7-8 ค่ำ และตำแหน่งชอเฌอ ดวงจันทร์แรม 11-12 ค่ำ สรุปผลการทำกิจกรรม การโคจรของดวงจันทร์รอบโลก ส่งผลให้ผู้สังเกตบนโลกมองเห็นดวงจันทร์มีสัดส่วนของพื้นที่สว่างและพื้นที่มืด หรือลักษณะปรากฏเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งขึ้นอยู่กับตำแหน่งของดวงจันทร์ในวงโคจรรอบโลก